สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com
ต้องขอบคุณเฮียทรงเล่งหงมากนะครับที่วันนี้ส่งนิกเล่งหงมาเจาะลึกสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำของลุงเสวี Super Spark นั่นเองท่านผู้ชม
สนับสนุนโดย The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย
และวันนี้ครับผมวันนี้นิกจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมารู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ของลุงเนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วก็ต้องทำยังไงด้วยเดี๋ยววันนี้เราไปเจาะลึกกันลุงเขารออยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าครับไปครับ ตอนนี้ครับก็อยู่กับลุงเสวี Super Spark แล้วครับนักประดิษฐ์ รุ่นเก่านั่นเองท่านผู้ชมสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะขอมา รู้เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่ลุงทำหน่อยเพราะว่ามันสุดล้ำจริงๆลุง
ครับผม
ใช่ไหมวันนี้มีอะไรบ้างครับที่วันนี้ลุงจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างแรกเลยครับคืออะไรครับลุง
ครับผมอันนี้เป็น Super Spark
อันนี้
Super Spark สำหรับติดรถมอเตอร์ไซค์ ครับผมทำให้ไฟแรงขึ้น จาก 20,000 โวลต์เป็น
อ๋อ
6-7 หมื่นโวลต์ ทำให้สตาร์ทติดง่ายแล้วก็
อ๋อ ครับ
สามารถที่จะใช้น้ำมันราคาถูกๆเช่น E20 ได้
อืม
นะครับอันนี้ ประหยัดมาก
ครับ
นะได้ระยะทางเพิ่ม
ครับ
สำคัญก็คือว่าใช้กับเครื่องมือการเกษตร
อืม
เช่น เครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำ
ครับผม ครับผม
นะเครื่อง ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้
อืม
ได้หมดนะครับ
ครับคือว่าไอ้เจ้าตัว Super Spark เนี่ยเอาไว้เพื่อเร่งความเร็วรถอย่างนี้เหรอครับลุง
เพิ่มกระแสไฟให้กับ
เพิ่มกระแสไฟ
ครับผมทำให้
ก็คือให้มีอัตราเร็วขึ้น
รถแรงขึ้น ครับผม
แล้วก็คือว่าไม่ได้ใช้แค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ครับผม
สามารถใช้ได้ทางการเกษตรอย่างเช่นพวก
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องพ่นยาฆ่าแมลง
เครื่องพ่นยาฆ่าแมลงเครื่องสูบน้ำก็ได้
เครื่องสูบน้ำ ครับผมเครื่องเรือหางยาว
เครื่องเรือหางยาวก็ได้ด้วยครับ
ครับผมที่ใช้ หัวเทียนนะครับใช้ได้หมด
อ๋อแล้วกรรมวิธีของมันนี่คือมันจะเข้าไป เพิ่มกระแสไฟยังไงครับคุณลุง
ครับผม คือไอ้ตัวนี้จะเป็นคอยนะฮะ
ครับ
เรียกว่าคอย
ครับผม
เพราะอาจจะผลิตไฟกระแสไฟฟ้าจาก 20,000 เป็น 6-7 หมื่นโวลต์โดยผ่านตัว
อืม
Super Spark
ครับ
นะครับผมจะลองให้ดูไหมครับผม
ไหนลองหน่อยครับ ก็คือว่าต้องอ๋อเปิดสวิตช์เอา
ครับ
ครับผมอ๋ออย่างนี้ ก็จะมีไฟอยู่
อันนี้คือตอนนี้เครื่อง
ครับ
มอเตอร์ไซค์ติดเครื่องแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ไฟไม่แรง
ครับ
ทำไงถึงจะให้แรงเราก็เอาสายดินมาจี้
อ๋อนี่เลยนี่เลย
ครับผมเอาสายดินมาจี้ทำให้
อ๋อนี่ไฟ
ครบวงจร
ครับ
ไฟจะแรงจาก 20,000 เป็น 6-7 หมื่นโวลต์นะครับผม
อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย
ครับผมเติมน้ำมัน E20 ได้ครับ
อ๋อ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยโอ้โห
ครับ
นี่และยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นบอกว่าทำกับรถยนต์ก็ได้
สำหรับรถยนต์ก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้
อันนี้
สำหรับรถยนต์รุ่นเก่า
ครับ
ที่มีคอยกับจานจ่ายแยกกัน
ครับผม
นะฮะ เช่นฟกเต่าฟกตู้อะไรพวกนี้ที่แรงไม่ค่อยมีก็เอาไปใช้ได้นะครับผม
อ๋อ อ๋อเป็นรถเก่าที่ว่าไฟไม่ค่อยแรงมาก
ไฟไม่ค่อยแรงครับผม
ก็ใช้เข้าไปนี่นะท่านผู้ชมนี่ดูสิ คือว่าก็จะทำให้อัตราเร่งของรถเนี่ยแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมเผาไหม้หมด
ว้าวโอ้โห
ได้ เติมน้ำมัน E20 ได้
เติมมา 20 ได้ด้วยนะผู้ชมนี่แหละครับ
ครับผม
นี่คือสิ่งประดิษฐ์แรกใช่ไหมครับ
ครับ
คือว่าสิ่งประดิษฐ์อันแรกที่เรานำเสนอนะก็คือ Super Spark ที่นิกบอกนะสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูอันที่2กันต่อครับผม มาถึงสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำชิ้นที่2ครับอันนี้คืออะไรครับลุงเสวีครับ
ครับผม ชิ้นนี้คือ
ครับ
เครื่องตรวจจับแก๊ส LPG NGV รั่วซึม
อ๋อ
นะครับผม
ครับ
สมมติว่า ถ้าร้านติดตั้งแก๊สรถยนต์เสร็จแล้ว
ครับ
ทางร้านอยากรู้ว่ามันรั่วซึมตรงไหนก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้า
ครับผม อืม
ส่งรถให้กับลูกค้าเขาจะตรวจดู
ครับ
นะฮะ การตรวจดูก็คือ เขาจะเอา หัวจับ
ครับผม
แก๊สรั่วตัวนี้
ครับ
ไป ไล่ตาม ไอ้ท่อทองแดงหรือข้อต่อ
ครับผม
ที่เขามั่นใจว่าจะรั่วซึมหรือไม่
อ๋อ
ถ้าเกิดมันรั่วซึมมันก็จะมีเสียงร้อง
ครับ
นะฮะมันก็จะมีเสียงร้อง
อ๋อนี่อย่างนี้
ครับผม
ก็คือว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้เพื่อป้องกันเกี่ยวกับแก๊สรั่วซึม
ตรวจจับเลยล่ะ
ตรวจจับเลยว่าถ้าสมมุติว่ามีแก๊สที่ซึมออกมาหรือว่ารั่วออกมาเนี่ยในภายนอกเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้
ครับผม มีแก๊สรั่วเมื่อไหร่ครับ ครับมันจะ ครับผม
เหมือนเป็นจมูก
ครับผมถูกต้องครับ
ดมดมว่าแก๊สเนี่ยอยู่ตรงไหนพอได้กลิ่นปุ๊บเนี่ย
ครับรั่วไม่รั่ว ไอ้ตัวนี้จะร้อง
ตัวนี้จะร้องเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้เราว่าเอ้ย
ครับผม ตรงนี้รั่วแน่นอน
ตรงนี้รั่วแน่นอนอ๋ออันนี้นี่คือการทำงานของมันก็คือว่าเป็นการตรวจจับแก๊สอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
แล้วเวลาพ่วงนี่จะไปพ่วงกับอะไรครับลุงจะไปพ่วงกับแบตเตอรี่อย่างนี้หรือว่าสามารถทำไงได้บ้าง
พ่วงกับแบตรถยนต์นะฮะ
ครับ
หรือไอ้ถ่านหรือ แบตเตอรี่ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้หมดนะครับผม
อ๋อ ก็คือว่าเราติดตั้งถาวรไว้ในรถเลยก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าถาวรแล้วมันได้จุดจุดเดียว
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการที่จะตรวจ
ครับ
ทั่วๆไปแล้วก็สามารถที่จะ เอาหัวเนี่ยเดินตามท่อ
อืม
นะฮะไล่ตามท่อหรือ
เพื่อที่จะเช็ค
ตรงข้อต่อต่างๆที่เรารู้ว่าอาจจะรั่วหรือยังไงเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ อ๋อ ก็ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ใช้แก๊สอยู่หรือว่าเป็นรถแก๊สเนี่ยก็อันนี้น่าสนใจมาก
ตรวจสอบได้เลยครับผม
เพราะว่ามันป้องกันได้ดีเลยแล้วก็
ครับ
ร้านพวกที่ติดตั้งแก๊ส
ติดตั้งฮะมีประโยชน์มากเลย
ใช่ไหมครับโอ้โห
สมัยก่อนนี้เขาจะใช้ฟองสบู่
ครับ
ขยำขยำแล้วก็เกิดฟองแล้วก็ไป ถูตำพวกท่อต่างๆข้อต่อต่างๆ
อืม ครับ
นะฮะหรือว่าตรง ที่เราไม่แน่ใจหรือที่มันเข้าไปไม่ถึงอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
อันนี้มันเป็นจะเข้าไปถึง
อ๋อ
แล้วมันจะตรวจสอบได้เลยว่ารั่วไม่รั่วนะครับผม
อ๋อคืออันนี้คือมันสัมผัสได้ดีกว่า
ครับผม
มันสามารถจับตัวกลิ่นแก๊สได้ดีกว่าใช่ไหม
อ่า ครับผม
นี่แหละครับคือสิ่งประดิษฐ์อันที่สองนะครับนี่ครับสุดยอดมากครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่3คืออะไรครับคุณลุงเสวีครับ
ครับผมอันนี้จะเป็น ตัวล็อกคันเร่ง
อืม
ของใช้กับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะฮะ
ครับ อ๋อคือมันจะอยู่ตรงที่บิดคันเร่งใช่ไหมครับ
ครับ ที่อยู่ที่บิดคันเร่งเลยนะครับ
ครับผมอันนี้ความสามารถมันทำอะไรได้บ้างครับ
คือ ตัวนี้คิดขึ้นมาเพราะว่าได้ขับ รถไปทางไกล
ครับ
เช่นอยุธยาหรืออะไรนี่
อืม
ปรากฏว่าขับไปแล้วก็เกิดนิ้วล็อก
อ๋อเป็นอาการของคนขับมอเตอร์ไซค์
นะ นิ้วล็อกแล้วก็ทำให้เราปวดมากใช่ไหมแล้วก็กลับมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะปล่อยมือได้
ครับ
ในระหว่างขับรถนะ
ครับ
แล้วมันสามารถเร่งไปด้วยแล้วก็เร่งคงที่นะฮะ
อืม ครับผม
ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็ มีประโยชน์มากนะครับผม
ครับ
ใช้ล็อกคันเร่งรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยนะครับผม
อ๋อทั่วไปได้เลยก็คือว่าตั้งแต่เวฟตั้งแต่อะไรแบบ 100 ซีซีขึ้นไปได้เลย
ทุก เพราะว่าเราสามารถที่จะตั้งความ
อ๋อปรับได้
หนักเบาได้นะครับผมั
ปร บได้ว่าอยากได้แบบไหนใช่ไหมครับแน่นหรือไม่แน่นอะไรอย่างนี้แล้วอีกอันนะลุงอันนี้เลยนิกสนใจอันนี้มากเลย
ครับผมครับ ครับ ครับผมอันนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับ
ตะกร้าจับแมงวันนะฮะ
ตะกร้าจับแมงวัน
ตะกร้าจับแมงวันเนี่ย
ครับผม
อันนี้เราก๊อปปี้มาจากทางเมืองเหนือ
อ๋อ
ซึ่งทางเมืองเหนือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ไม้ไผ่ สานขึ้นมาเป็นรูปร่างแบบนี้
ครับ ครับผม
ทีนี้ ตอนปีใหม่หรือตอนมีเทศกาลสงกรานต์หรืออะไรพวกนี้เขาจะ
ครับ
มีการ ล้มงัว
หลมวัว
แล้วก็เอาเนื้อแจกตามบ้านต่างๆ
ครับ เป็นประเพณีใช่ไหมครับ
ครับผมทีนี้มันก็จะเหลือหนังเหลือกระดูก
ครับ ครับ
กองทิ้งแมงวันมันก็มาไข่
อืม อ๋อ
มันก็เยอะมาก ทางเหนือเขาเลยสานด้วยไม้ไผ่
ครับ
นะฮะสานลักษณะแบบนี้ด้วยไม้ไผ่
ครับผม
แล้วสามารถดักแมงวันได้ทิ้งหลายโล
หลายโล
ครับผม
แมงวันนี่ถ้าเป็นโลนี่หลายหลายเลยนะ <laughs> อ๋อครับผมก็คือว่าแล้วแมงวันจะเข้ายังไงครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปเลี้ยงปลา ครับผม แมงวันก็จะเข้าทางนี้
อ๋อเข้าด้านล่างตรงนี้นะ
เพื่ออันนี้เราจะใส่น้ำปลาหรือว่าอะไรที่มัน แมงวันชอบเลี้ยงไว้บนนี้
อ๋อ
พอมันเข้ามามันก็จะขึ้นทางนี้
ครับ ครับผม
พอขึ้นทางนี้มันก็ออกไปได้
อ๋อเพราะว่ามีตัวนี้ปิดอยู่
เพราะว่าอันนี้ปิดอยู่ครับผม
ก็คือว่าฝาที่วางอยู่เนี่ยคือเอาไว้ใส่เหยื่อ
ใส่น้ำปลาใส่อะไรที่มันมีกลิ่นให้แมงวันชอบ
ครับ แล้วแมงวันจะสามารถออกไปได้ไหมลุง
ออกไม่ได้ครับมันจะติดงาเขาเรียกงาแซง
อ๋อ งาแซง
ครับผม
ก็คือแมงวันจะไม่ถูกกับไอ้งาแซงนี่
ครับผมมันจะเข้ามาวนอยู่แถวเนี้ย
ครับผม
แต่มันไม่สามารถจะ ลงมาได้เพราะแมงวันจะบินต่ำบินลงอย่างเดียว
อ๋อบินลงอย่างเดียว
ครับผม
โอ้โหนี่นะนิกเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่ชอบทำอาหารหรือว่า
ร้านอาหารชอบ
ใช่เพราะว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยลุงเพราะว่าถ้าลุงบอกว่าได้เป็นกิโลกิโลนี่
ครับผม
<laughs> ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
เอาละครับไปกันต่อครับอันต่อไปเลยครับอันไหนครับผม ด้านนี้เลยอันนี้อะไรครับผมลุงเสวีครับ
ครับผมอันนี้เป็น ลอบดักปูไฮเทค
อ้าวมีไฮเทคด้วย
ครับผมลอบดักปูไฮเทค
ครับผมแสดงว่าไม่ต้องมา
เกิดจากว่าเวลาพรรคพวกเขาไป ดักปู
ครับ
แถวปากน้ำ
ครับผม
ปรากฏว่า ลอบเขาหายเขาก็เลยมาคุยด้วย
อืม ครับ
บอกว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้คุณขโมยลอบได้ใช่ไหม
อ๋อ
วิธีการก็คือว่า ลอบตัวนี้จะต้องวางอยู่กับพื้นน้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็ปกติทั่วไปเนี่ยไอ้ลูกลอยมันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำ
เพื่อที่จะให้คนเห็น
ครับผมลูกลอยทั่วไปนี่มันจะสีแดง
ครับ
ลูกใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
สีแดงทีนี้ ถ้าของเราเนี่ย เราก็จะไปวางไว้แต่ว่าไอ้ตัวลูกลอยตัวนี้มันจะติดอยู่กับอิเล็กทรอนิกส์ข้างล่างมันจะมีกลไกนะฮะ
อ๋อครับ เกตครับผม
ครับผม นี้ถ้าเรา ต้องการที่จะกู้ลอบของเราขึ้นมาเราก็เพียงแต่
ครับ
กดนะฮะรีโมท
อ๋อนี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นไฮเทค
ครับผมกดรีโมทปั๊บ ไอตัวลูกลอยก็จะขึ้นมา
ก็จะปล่อย อ๋อก็คือว่าตัวนี้จะปล่อย
เหนือน้ำ ครับผมเป็นกลไก
ตัวลูกลอย
ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเราก็สาว
อ๋อ
ลอบขึ้นมานะฮะ
อุ้ยเก๋มากเลย
แล้วก็สาวลอบขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ไอปูเราก็อยู่ข้างในนะอันนี้เราดักปูได้ดักไอ
อืม
กุ้งได้อะไรนะ
ดักปูดักกุ้งได้
ครับผม
ก็คือว่าเดี๋ยวนี้จะบอกอีกทีนะก็คือว่าความสามารถพิเศษของอันนี้เนี่ยคือแก้ปัญหาเรื่องลอกหาย
ลอบหายใช่ใช่
เพราะว่าชาวประมงหรือว่าคนที่จะไปจับเนี่ยดักจับเนี่ยเขาจะต้องมีลูกลอยเนี่ยวางเอาไว้เพื่อที่เวลาเขากลับมาเนี่ยเขาจะได้เจอ
อ่า ครับผม
ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนที่ไปทำกลับพบว่าลอกของเขาเนี่ยหายไปเลยเพราะว่าโดนขโมยไป
อ่า ครับผม
ก็เลยลุงก็เลยประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งที่จะมายึด ลูกลอยเนี่ยให้อยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับ
ปล่อย ครับผมปล่อยให้ลูกลอยลอยขึ้น
ใช่ไหมครับนี่ก็คือว่าล็อกตัวนี้จะล็อกอยู่ใต้น้ำแล้วเราเนี่ยก็จะทิ้งมันไว้ใต้น้ำในระยะเวลาที่เราต้องการ
ครับผม ครับผม
แล้วเราอยากได้ เจ้าตัวลอกตัวนี้ขึ้นมาจากน้ำเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วก็รีโมท
แค่กดรีโมทตรงนี้
กดรีโมทครับผม
ปั๊บ พอกดปุ๊บเนี่ย
อันนี้ก็ขึ้นมา
เจ้าตัวนี้จะปลดปล่อยลูกลอยแล้วลูกลอยจะลอยขึ้นมา
ครับผม ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเราก็รู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็สาวเชือกขึ้นมาใช่ไหม
ครับ นี่แหละ
ครับผม
ก็ให้แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหาย
อ่า รอบหาย
รอบหายก็พวกประมงที่เขาแบบมีการรับลอก
ครับผม
เขาเรียกว่าขโมยของกัน
ครับผมใช่ใช่ช่วยได้นะ
อันนี้ก็จะช่วยได้ ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยนะต้องบอกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับกับสิ่งประดิษฐ์ของลุงเสวีแต่ถ้าผู้ชมเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะได้เนี่ยเดี๋ยวไปพบกับช่วงหน้าครับกับเฮียซงเล่งหงในสตูดิโอครับ